สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้เสียงยายแดงนะจ๊ะเนาะ น้ำท่วมค่ะ บ้านยายแดงกำลังท่วมนะ อันนี้เป็นถนนอยู่ทุ่งนา หม่องยายแดงมาออกกำลังกายนะจ๊ะ น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ นี่ถ่ายน้ำให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะจ๊ะ ตอนนี้ฝนกำลังตก กำลังตกอยู่พร้อมเนาะเนาะ บ่ตกแฮงปานใด เสียงน้ำเนาะจ้า อันนี้ป่าหม่อนเนาะค่ะ น้ำท่วมในป่าหม่อนเขาเนี่ยค่ะ บ่ทันได้ไปอีกหม่องหนึ่งในหมู่บ้านยายแดงก็ท่วมอยู่ค่ะ แต่ว่านี่อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ หม่องยายแดงออกกำลังกายนะจ๊ะ จ้า หม่องใดน้ำท่วมได้เนาะจ้า ได้ยินว่าทางจังหวัดก็ท่วมเนาะค่ะเนาะ บ้านยายแดงก็ท่วม บ่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่ง แต่ฝนเซากัน ทุ่งนาเสิร์นนะคะ ท่วมอยู่ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ค่ะ น้ำมาขังอยู่ในป่าหม่อนเพิ่นนะค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย จ้า พี่น้องเฮาตรงใดน้ำท่วมก็ระวังเด็กน้อยเด้อจ้าเด้อ ซอยเบิ่งเด็กน้อยกับผู้เฒ่าเนี่ยเด้อจ้า เป็นห่วงนะจ๊ะเนาะ มีแต่น้ำเต็มเลยค่ะเนี่ย ป่าหม่อนก็ได้ เอาน้ำให้พี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะ เพราะว่าบ้านใครกะถมสูงเนาะค่ะเนาะ พอเพิ่นถมสูงมันก็เลยบ่าออกมากับทุ่งไร่ทุ่งนากับถนนหนทางค่ะ ป่าก็เป็นน้ำอยู่เนาะค่ะ มีตกอีใหม่อยู่ก็เนาะค่ะเนาะ เป็นเพิ่นว่าพายุเข้าเนาะค่ะเนาะ ถ่ายเบิ่งน้ำให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ ฝากไว้พี่น้องเฮา ฝากเบิ่งลูกหลานเด้อจ้าเด้อ ย้านลูกหลานเฮาลงมาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ยายแดงก็ห่วงเบิดทุกคนเนาะค่ะ ฝนตกแบบนี้ก็ระวังตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ระวังกับโรคภัยไข้เจ็บหลายๆ อย่างเนาะค่ะ บ่ว่าแต่โควิดเนาะค่ะเนาะ เป็นหวัดเป็นไอ ย้านเนาะค่ะ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายแดงด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ จบไว้แค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า